สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิตครับ วันนี้เราจะใช้เวลาเพื่อทำความรู้จัก แล้วก็ลงลึกไปในเรื่องราวของบุคคลที่ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในนักคิด และนักเขียนคนสำคัญที่สุดของประเทศไทย คุณกุหลาบสายประดิษฐ์ หรือในนามปากกาที่พวกเราส่วนใหญ่คุ้นเคยกันดี ศรีบูรพา
ค่ะสำหรับการพูดคุยในวันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทวิจารณ์วรรณกรรมชิ้นสำคัญสำคัญ แล้วก็มีบทความชีวประวัติที่เจาะลึก รวมถึงเอกสารจากกองทุนศรีบูรพาเลยตรง คือเป้าหมายของเราก็คือการมองให้เห็นภาพของคุณกุหลาบในทุกมิติ ไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้าของผลงานอมตะอย่างข้างหลังภาพเท่านั้น แต่เราจะสำรวจลึกลงไปในบทบาทของนักหนังสือพิมพ์ ผู้ยืนหยัดต่อสู้เพื่อเสรีภาพ และนักคิดคนสำคัญ ที่ท้ายที่สุดแล้ว องค์การยูเนสโกก็ได้ประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลกค่ะ
เริ่มต้นกันที่ภาพรวมชีวิตของท่านก่อนเลยนะครับ กุหลาบสายประดิษฐ์มีชีวิตอยู่ในช่วงปี พศ 2448 ถึง 2517 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่โหประเทศไทยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่หลายต่อหลายครั้งเลย ในเอกสารที่เรามีอยู่มันชัดเจนมากว่าชีวิตของท่านมี 2 บทบาทที่โดดเด่น แล้วก็ดำเนินควบคู่กันไปแบบแยกไม่ออกเลย คือบทบาทนักประพันธ์กับบทบาทนักต่อสู้
ใช่ค่ะสองบทบาทนี้สะท้อนตัวตนของท่านอย่างสมบูรณ์เลย ด้านหนึ่งคือการสร้างสรรค์วรรณกรรมที่จับใจผู้อ่านมาหลายยุคหลายสมัย ไม่ว่าจะเป็นข้างหลังภาพ สงครามชีวิต ลูกผู้ชาย หรือแลไปข้างหน้า คือผลงานเหล่านี้มันไม่ใช่แค่นิยาย แต่เป็นเหมือนบันทึกทางสังคมและอารมณ์ของผู้คนในยุคนั้น ส่วนอีกด้านที่อาจจะ หนักหน่วงกว่า คือการใช้ปลายปากกาเป็นอาวุธในการต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม ซึ่งเส้นทางสายนี้ก็นำมาซึ่งความผกผันครั้งใหญ่ในชีวิตของท่านค่ะ
เป็นความผกผันที่ หนักหน่วงจริง ๆ นะครับ จากข้อมูลชีวประวัติจะเห็นว่าท่านต้องเผชิญกับการถูกจับกุมคุมขังหลายครั้งเลย ถูกตั้งข้อหาเป็นกบฏ แล้วสุดท้ายก็ต้องลี้ภัยการเมืองไปใช้ชีวิตในต่างแดนยาวนานถึง 15 ปี
ค่ะ จนกระทั่งเสียชีวิตที่ประเทศจีน โดยที่ไม่ได้กลับมายังแผ่นดินเกิดอีกเลย
อืม
แต่ถึงแม้บั้นปลายชีวิตของท่านจะจบลงในต่างแดนนะคะ สิ่งที่ยืนยันถึงความสำคัญและตัวตนของท่านในระดับสากลได้อย่างดีที่สุดก็คือการที่องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องให้ท่านเป็นบุคคลสำคัญของโลก
ครับ
ในสาขานักเขียนและนักหนังสือพิมพ์ ประจำปีพศ 2547-48 ซึ่งนี่ไม่ใช่แค่เกียรติของวงการวรรณกรรมไทยเท่านั้น แต่มันคือการยอมรับในระดับนานาชาติเลยค่ะ
เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันที่ผลงานที่คนส่วนใหญ่รู้จักท่านกันดีกว่า แน่นอนว่าต้องเป็นข้างหลังภาพ นิยายรักต่างวัยสุดคลาสสิกที่ทุกคนจดจำได้ เรื่องราวของนพพรกับหม่อมราชวงศ์กีรติที่ญี่ปุ่น คือคนส่วนใหญ่มองว่านี่คือนิยายรักโศกนาฏกรรมที่งดงามมาก แต่จากบทวิเคราะห์ของมลบุญเหลือเทพยสุวรรณที่เรามีอยู่เนี่ย ดูเหมือนว่าถ้าเรามองว่ามันเป็นแค่เรื่องรักๆใคร่ๆอย่างเดียว เราอาจจะกำลังพลาดแก่นสำคัญที่สุดที่ศรีบูรพาซ่อนเอาไว้ไปเลย ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คุณพูดประเด็นสำคัญมาก คือมลบุญเหลือชี้ให้เห็นว่า เรื่องนี้มันลึกกว่านั้นเยอะ เรื่องรักเป็นเพียงฉะหน้า แต่แก่นแท้ของมันคือการปะทะกันอย่างรุนแรงระหว่างโลกเก่ากับโลกใหม่ ตัวละครหม่อมราชวงศ์กีรติ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงสูงศักดิ์ที่ตกหลุมรักเด็กหนุ่ม แต่ท่านคือภาพแทนของโลกเก่าทั้งใบเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นโลกที่เต็มไปด้วยขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีที่สวยงาม แต่อ่อนแอ และกำลังจะตายไปเพราะปรับตัวเข้ากับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปไม่ได้ ชีวิตของท่านแห้งแล้งมาก การแต่งงานกับเจ้าคุณวัย 50 ก็ไม่ใช่เพราะความรัก แต่เพื่อหนีจากความซ้ำซากจำเจของชีวิตในวัง
ขณะที่นพพรก็คือตัวแทนของโลกยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง ความรักของเขาในช่วงแรก มันร้อนแรง มีชีวิตชีวา แต่สุดท้ายมันก็เป็นความรักที่ฉาบฉวยและเลือนหายไปตามกาลเวลา
ใช่ค่ะ
ความไม่เข้าใจกันของคนสองวัยสองโลกทัศน์นี่เองสินะครับ ที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม
ถูกต้องค่ะ ความตายของมรวกีรติในตอนท้ายเรื่อง จึงไม่ใช่แค่การตายของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่มันเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดลงของโลกเก่าที่ไม่สามารถไปต่อได้อีกแล้ว
อืม
และศรีบูรพาใช้สัญลักษณ์ที่แยบยลมากซ่อนไว้ในเรื่อง อย่างเช่น ฉากที่นพพรเก็บดอกไม้ป่าสีม่วงมาเสียบผมให้มรวกีรติ สีม่วงคือสีของความโศกเศร้าและอดีตที่กำลังจะร่วงโรย ในขณะที่ท่านกิรตินำดอกไม้สีแดงมาเสียบที่รังดุมเสื้อของนพพร
สีแดงก็คือสีของชีวิต
ใช่ค่ะ สีของชีวิต ความหนุ่มแน่น และโลกปัจจุบันของเขา มันเหมือนกับท่านกำลังบอกเราเป็นนัยๆถึงชะตากรรมของตัวละครทั้งสองผ่านดอกไม้เพียงสองดอกนี้เอง
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วทำให้เห็นเลยว่า ข้างหลังภาพมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าที่เราเคยเข้าใจมากจริง ๆ ทีนี้หลังจากที่ท่านได้ตีแผ่โลกที่ซับซ้อนของชนชั้นสูงไปแล้ว ผลงานชิ้นสำคัญต่อมาของท่านกลับพลิกไปอีกขั้วหนึ่งเลย นั่นคือสงครามชีวิต ซึ่งเล่าเรื่องของคนยากจนในสังคม ข้อมูลระบุว่าหนังสือเล่มนี้ ตีพิมพ์ออกมาก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองปี 2475 แค่ไม่ถึงเดือนเดียว การเลือกช่วงเวลานี้มันน่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนค่ะ สงครามชีวิตถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากของวงการนวนิยายไทยเลยก็ว่าได้ เป็นงานเขียนชิ้นแรก ๆ ที่แสดงความเห็นอกเห็นใจ ต่อคนยากไร้อย่างจริงจัง และวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคมอย่างตรงไปตรงมาที่สุดในยุคนั้น รูปแบบการเล่าเรื่องผ่านจดหมายโต้ตอบกันระหว่างรพินกับเพลิน ก็เป็นรูปแบบที่ใหม่มากในสมัยนั้น ซึ่งศรีบูรพาได้รับอิทธิพลมาจากวรรณกรรมรัสเซียเรื่อง Poor People ของดอสโตเยฟสกี้ แต่ท่านก็นำมาดัดแปลงให้เข้ากับสังคมไทยได้อย่างน่าทึ่ง
แล้วอะไรคือหัวใจหลักของสงครามชีวิตครับ
หัวใจของมันคือการต่อสู้กับสิ่งที่ศรีบูรพาเรียกว่าธนานุภาพ
ธนานุภาพ
ค่ะ หรืออำนาจของเงินตราที่กลายเป็นเหมือนพระเจ้าองค์ใหม่ของสังคม และการตั้งคำถามถึงความอยุติธรรมที่คนจนต้องเผชิญในโครงสร้างสังคมแบบนั้น ถือเป็นความคิดที่ก้าวหน้าและท้าทายมากสำหรับยุคสมัยก่อน 2475 มันแสดงให้เห็นว่าศรีบูรพามองเห็นปัญหาเชิงโครงสร้างของสังคมมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว และท่านเลือกที่จะใช้วรรณกรรมเป็นเครื่องมือในการชี้ให้ผู้คนได้เห็นถึงปัญหานั้นค่ะ
มิติทางสังคมที่เข้มข้นในสงครามชีวิตนี่เอง ที่ดูเหมือนจะเป็นพลังขับเคลื่อนชีวิตอีกด้านของท่าน นั่นคือการเป็นนักหนังสือพิมพ์ บทบาทนี้ของท่านก็เริ่มต้นอย่างแข็งขันและมีอุดมการณ์ชัดเจนมากนะครับ
ชัดเจนมากค่ะ ท่านร่วมกับเพื่อนก่อตั้งหนังสือพิมพ์สุภาพบุรุษ และประกาศเจตนารมณ์ที่น่าสนใจมากในยุคนั้นว่า จะเปลี่ยนการประพันธ์จากการเล่นให้เป็นงาน
อ๋อ จากการเล่นให้เป็นงาน
ใช่ค่ะ ให้เป็นงานที่มีเกียรติและสามารถยึดเป็นอาชีพเลี้ยงตัวได้จริงจัง ซึ่งมันคือการยกระดับวิชาชีพนักเขียนเลยทีเดียว หลังจากนั้นท่านก็ได้เป็นบรรณาธิการหนังสือพิมพ์หัวก้าวหน้าอย่างประชาชาติ ที่กล้าวิพากษ์วิจารณ์การเมืองอย่างเผ็ดร้อน จนถูกรัฐบาลสั่งปิดหลายต่อหลายครั้ง
และหนึ่งในการต่อสู้ครั้งสำคัญของท่านในฐานะสื่อมวลชน ก็คือการเรียกร้องให้ยกเลิกพรบการพิมพ์ พศ 2484 ในเอกสารที่เรามีอยู่ระบุว่ากฎหมายฉบับนี้คุกคามเสรีภาพสื่ออย่างรุนแรง มันรุนแรงขนาดไหนครับในตอนนั้น
หรือสั่งจำคุกบรรณาธิการได้แทบจะทุกข้อหา โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาคดีที่ยุติธรรมมากนัก มันคือเครื่องมือปิดปากสื่ออย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
โห
การที่ศรีบูรพาลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อยกเลิกกฎหมายฉบับนี้ จึงการคันกระทำที่กล้าหาญและเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งในยุคของรัฐบาลทหาร
ซึ่งความกล้าหาญนี้ก็นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่รุนแรงต่อชีวิตท่านจริง ๆ ท่านถูกจับกุมในข้อหากบฏถึง2ครั้ง ครั้งแรกในปีพศ 2485 ในสมัยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม และอีกครั้งที่โด่งดังมากคือ คดีกบฏสันติภาพ ในปีพศ 2495 เรื่องนี้มันเป็นมายังไงครับ
คดีกบฏสันติภาพเกิดขึ้นในช่วงสงครามเย็นที่โลกแบ่งเป็นสองขั้วอย่างชัดเจน ตอนนั้นรัฐบาลไทยสนับสนุนสหรัฐอเมริกาในสงครามเกาหลี แต่ศรีบูรพาและปัญญาชนอีกหลายท่าน ได้ร่วมกันรณรงค์เรียกร้องสันติภาพและคัดค้านสงคราม ซึ่งการกระทำนี้ถูกมองว่าเป็นการสนับสนุนฝ่ายตรงข้าม หรือฝ่ายคอมมิวนิสต์
อ๋อ
ค่ะท่านและพวกรวมกว่า100 คนถูกจับกุมในข้อหากบฏทันที ต้องติดคุกอยู่หลายปีกว่าที่จะได้รับการนิรโทษกรรมในเวลาต่อมา
ชีวิตของท่านเหมือนอยู่บนสมรภูมิตลอดเวลาจริง ๆ และจุดเปลี่ยนสุดท้ายที่ทำให้ท่านได้ไม่กลับบ้านเกิดอีกเลย ก็คือเหตุการณ์รัฐประหารในปีพศ 2501
ใช่ค่ะ ในปีนั้นท่านเดินทางไปเยือนประเทศจีนในฐานะหัวหน้าคณะผู้แทนส่งเสริมวัฒนธรรม แต่ระหว่างที่อยู่ต่างประเทศ จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ก็ได้ทำรัฐประหารยึดอำนาจในประเทศไทย และกวาดล้างจับกุมนักคิดนักเขียนฝ่ายตรงกันข้ามจำนวนมากทำให้ท่านไม่สามารถเดินทางกลับประเทศได้ และต้องขอลี้ภัยอยู่ที่ประเทศจีนนับตั้งแต่นั้นจนกระทั่งสิ้นชีวิต
อืม
แต่ถึงแม้จะเผชิญกับชะตากรรมเช่นนั้นคำพูดของท่านก็ยังคงทรงพลังและสะท้อนความเชื่อมั่นของท่านได้อย่างไม่สั่นคลอนเลยนะคะ ประโยคที่ว่าอย่าช้างเสรีภาพของหนังสือพิมพ์เลย เพราะถึงท่านชังมันเท่าไหร่มันก็จะกลับมาวันยังค่ำยังคงเป็นอมตะมาจนถึงทุกวันนี้
จากการต่อสู้ทั้งหมดนี้ทั้งในงานเขียนและในชีวิตจริงทำให้ศรีบูรพาทิ้งมรดกไว้ให้สังคมไทย มากกว่าแค่นวนิยายดีๆ แต่เป็นมรดกทางความคิดและประชาชีวิตด้วยนะครับ เมื่ออ่านข้อเขียนต่างๆ ของท่าน จะเห็นว่าท่านมีความเห็นอกเห็นใจคนยากไร้อย่างลึกซึ้ง และยังเป็นคนแรก ๆ ที่พูดถึงแนวคิดการเมืองภาคประชาชน ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมากในยุคปัจจุบัน
ถูกต้องค่ะ และวาทะหลาย ๆ ประโยคของท่านก็ยังคงทันสมัยอย่างน่าทึ่ง โดยเฉพาะประโยคที่ท่านเขียนถึงคนรุ่นใหม่ที่ว่า จงปล่อยให้เขาเป็นอิสระที่จะเลือกวิถีชีวิตของเขาเถิด แต่ปล่อยหรือไม่ปล่อยก็เท่ากัน เพราะเขาคงแสวงหามันจนได้
อืม
มันสะท้อนความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมในพลังของคนหนุ่มสาว ว่าสุดท้ายแล้วคนรุ่นใหม่จะหาหนทางของตัวเองเจอเสมอ
แม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดอย่างการถูกคุมขัง ท่านก็ยังเขียนบันทึกที่ตกผลึกความคิดเกี่ยวกับแก่นของชีวิตได้อย่างน่าประทับใจ มีประโยคหนึ่งที่ผมอ่านแล้วรู้สึกว่าเป็นความจริงที่เรียบง่าย แต่ลึกซึ้งมาก คือเวลาที่คนเราน่าเกลียดที่สุด คือเวลาคิดถึงประโยชน์ของตนเองมากที่สุด และเวลาที่คนเราน่ารักที่สุด ก็คือเวลาที่คิดถึงคนอื่นมากที่สุด การที่คนคนหนึ่งจะสามารถเขียนประโยคแบบนี้ได้ในขณะที่ตัวเองติดคุกอยู่ มันแสดงถึงสภาพจิตใจที่ไม่ธรรมดาเลยครับ
มันแสดงถึงการก้าวข้ามความขมขื่นส่วนตัวไปสู่การมองเห็นสัจธรรมที่ใหญ่กว่านั้นค่ะ และอีกหนึ่งวาทะที่ทรงพลังและถูกนำมาใช้ต่ออย่างกว้างขวาง ก็คือประโยคที่เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อ๋อ ประโยคที่ว่า ฉันรักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้ฉันรักประชาชนใช่ไหมครับ ประโยคนี้โด่งดังมาก แต่จากข้อมูลที่เรามีที่มาของมันน่าสนใจกว่าที่คนส่วนใหญ่ทราบใช่ไหมครับ มันไม่ได้มาจากปาฐกถาใหญ่โตที่ไหนเลย
นั่นคือสิ่งที่น่าสนใจค่ะ คือคนส่วนใหญ่คิดว่ามันเป็นคำขวัญที่ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แต่จริง ๆ แล้วต้นกำเนิดของมันเป็นเรื่องส่วนตัวและใกล้ชิดกว่านั้นมาก มันมาจากบทความสั้น ๆ ที่ท่านเขียนให้นิตยสารของมหาวิทยาลัย เพื่อส่งถึงรุ่นน้องโดยตรง และสำนวนดั้งเดิมก็แตกต่างจากนี้เล็กน้อย แต่แก่นของความคิดมันทรงพลังมาก จนถูกนำมาปรับใช้ และกลายเป็นคำขวัญอมตะที่สะท้อนจิตวิญญาณของธรรมศาสตร์ และตัวตนของศรีบูรพาผู้ผูกพันกับประชาชนมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
จากทั้งหมดที่เราได้สำรวจชีวิตและผลงานของศรีบูรพามานี้ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ท่านเป็นมากกว่านักประพันธ์ แต่ท่านคือปัญญาชนที่ใช้ทั้งชีวิตและตัวอักษรเป็นเครื่องมือ
ในการต่อสู้เพื่อความยุติธรรม เสรีภาพ และศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
ใช่ค่ะ ชีวิตของท่านเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนว่าวรรณกรรมไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิงเริงรมย์แต่มันสามารถเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการสะท้อนสังคม ตั้งคำถาม และผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้จริง ๆ
มีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากเป็นเกร็ดทิ้งท้ายให้เราได้คบคิดกันต่อนะครับ จากบันทึกในช่วงที่ท่านลี้ภัยอยู่ในประเทศจีน มีข้อมูลระบุว่าประธานเหมาเจ๋อตุงเคยเรียกท่านด้วยสมญานามหนึ่งว่าไทกัวเตอหลู่ซิ่น หรือที่แปลว่าหลู่ซิ่นแห่งประเทศไทย
ซึ่งการเปรียบเทียบนี้นับว่ามีความหมายลึกซึ้งมากนะคะ เพราะหลู่ซิ่นคือนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของจีนยุคใหม่ ผู้ที่ใช้ปลายปากกาเป็นหอกเป็นดาบในการวิพากษ์วิจารณ์สังคมจีนเก่า อย่างไม่เกรงกลัวหน้าอินหน้าพรหมใด ๆ และเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดการปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่
อืม
การที่ผู้นำของจีนในยุคนั้น มองเห็นศรีบูรพาในภาพนั้น มันอาจทำให้เราต้องกลับมาทบทวนและขบคิดกันใหม่ว่า มรดกที่ศรีบูรพาทิ้งไว้ให้สังคมไทยนั้น ยิ่งใหญ่และมีความหมายในระดับสากลมากน้อยเพียงใด
สำหรับวันนี้รายการ Story Being วรรณกรรมในสวนชีวิต ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ